โซ่ก่อน บื้อ โปรไฟล์ โปรไฟล์ ป้า โปรไฟล์ โอ้ย งาม งามแฮง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวบรรณ์ บ้านท่งพี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านกับป้าพามาเลาะป่าเห็ดอีกพี่น้อง เห็นบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ
ครับ เห็นบรรยากาศมันครึมๆ ฝนตกได้สองสามมื้อก็เลยมาลองเบิ่งพี่น้อง มันสิมีให้เห็ดได้เก็บ มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง
หาก่อนป้า อย่าฟ้าวไป
พี่น้อง เห็ดข้าวไคเนาะพี่น้อง บ่
เขาแล้ว กินได้อยู่
เกิดอยู่นี่แม่นบ่ มันเห็ดขาวดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ ดอกจุ่มๆ เลยว่ะ
จุ่มๆ บักอย่างงามเลย
คือเห็ดตะไคร้
เห็ดข้าวไคเลย
โอ้ นั่นเฮ้ย ดอกหนึ่งนั่นน่ะ แม่นขาวๆ นั่นน่ะ
มันอันนั้น
นี่ เฮ้ย นี่ เฮ้ย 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 นี่ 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 นี่
จุ่มๆ แม่ป้า นี่ นี่ จุ่มๆ น้อยๆ แม่ป้าหลายอยู่ป้า เฮาหาแถวนี้ล่ะ นี่จะดอกจุ่มๆ เลย จ้ะ เห็ดกับแป้งพี่น้อง นั่นอีกดอก
นะ ดอกนี้ ฝนตกชาดล่างมันออก เพราะไงนี่เราบ่เอาเห็ดข้าวแป้ง เราเอาแต่เห็ด
เราเอาแต่เห็ดปวก
เราบ่ได้เก็บ เราบ่เอา เราเก็บอยู่ดอก เพิ่นเอาแต่ดอกงามมัน
ป่ายังอุดมสมบูรณ์พี่น้อง โอ้ ต้นนี้ใหญ่ครับพี่น้อง ต้นตะเคียนแห้ง เอาเก็บเอา เอา มันออก เดี๋ยว
ข่อยแนมมาเห็น เอ้ย แนม มาถ่าย มาถ่าย มาถ่ายก่อน
อ๋อ
เห็ดข้าวไข่
เห็ดข้าวไคเด้พี่น้อง
เบิ่ง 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 ความอุดมสมบูรณ์
เอา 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 สามดอกพี่น้อง
ป้าเอาใส่เอาป้า
เอา ตัด ตัด เก็บ เลย
เก็บ เก็บ อุ้ย ขามันคือใหญ่แท้ บึ้ย โปรไฟล์ โปรไฟล์ ป้า โปรไฟล์ โอ้ย งาม งามแท้
แมงน้อยพี่น้อง มันสิเข้าฮูเนาะ เป็นชีวิตของแมงน้อย มันสิเข้าฮู
แมงน้อย
ของพี่น้อง แม่นหมดเลย แมงน้อย ขนไข่มาสิเข้าฮูใหม่ ย่านน้ำท่วมมื้อใดบุนี่ ฝนตกดี มันต้นตะเคียนนี่พี่น้อง ต้น ขอถ่ายหน่อยเด้อ ขออีกแล้วหมู่หนึ่ง นี่พี่น้อง
นี่น้ำขาป่านี่เต็มเลยนี่พ่อน้ำ
เอ้ย มึง
ปั๊บ อันนั้นออก เปิดใหม่ออกเลย เปิดใหม่ เปิดใหม่ แล้วเลยมันออกโคตร
เห็ดปวกไปหน่อยพี่น้อง เอ้ย เบิ่ง ออก ดอกมันน้อยเนาะพี่น้อง มันบ่พอสิเก็บไปหมกเลย คันผู้เฒ่านี่ นั่งเล็มนั่งเก็บเอา สิไคอยู่ครับ
นี่แม่นหมดเลย
ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็ก ยอดแดงจึ้งขึงเนาะ
เก็บผักเม็กเอาเหรอวะ
มื้อนี้ได้คลิปเก็บผักเม็กพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บ มันเลาะป่าหาเห็ด
ถ้าผักเม็กนี่สิพอได้เก็บอยู่บ่จ๊ะ คือว่า
เก็บผักเม็ก นี่ครับ มันถ่ายหวา
บ่ได้เฮ็ดอะ เก็บผักเม็กอย่างเดียว
ผักเม็กครับ ลองไปกินยอดสิ ไอ้
ป่นปลาทูอะ เราจ้ำมา โอ้โห ป่นปลาทูใส่บักม่วง แซ่บ เอาผักเม็กนี่กินหอม หอมแฮงเลยผักเม็กอะ
อ๋อ พี่น้อง
เลือกผักเม็กเลยพี่น้อง
มาคั่วปลามื้อนี้ได้ผักเม็กเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ผักเม็กกำลังปรุง กำลังปรุง
ยอดแดงจึ่งครึ่งเลย
นี่กำลังเริ่มนี่กำลังหลาย เออ กินกับตำบักหุ่ง จางแซ่บเลยผักเม็ก
แม่นเนาะ
แม่น บักหุ่งลาบ มันหอม
ข้าแต่หาผักเม็ก หาแนมทั้งล่างนี่น่ะ ว่าสิตั้งเต็มอยู่สมแห้งเลย
กำลังแตกยอดใบอ่อนๆ
เก็บเอาแลบแนมไปแสดงยังครึ่ง
เอาป่าเราเก็บจังได๋ได้เต็มกะต่าแล้ว
ก็เราเก็บกระโดดแล้วเนาะ ถ้าเจ้าของบ่เก็บ
พูด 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 หัวขาวๆ เขาเก็บผักเม็กให้เต็มตาเลย
ว้า เก็บอยู่มกมกมกอยู่ก็ได้
เราเก็บแต่ย่างไปพุ่นเว้ย
ข่อยเอาแต่ยอดงามๆ เลยเด้
เดี๋ยวมันก็เต็มแล้ว ไปลิแล้วก็
อ๋อ พ่อใหญ่นั่นมาเหรอ ไปบ่น่ะ
ไปล่ะ
เออ
ป้ายทหารน่ะบ่
บ่นี่
พ่อใหญ่นี่
ใช่ พ่อใหญ่ยอด
บ่แม่น บ่
ปล่อยเต็มกะต่าแล้ว
ถัดไปอีก ถัดไปอีก พุ่นทางพุ่นทางพุ่น
ผักนี่ไง
กินกับตำบักหุ่งย่างแซ่บเลยเด้อผักนี่
แม่น
ตำแบบตำลาวๆ เลยน่ะ ตำบ่ต้องใส่น้ำตาลน่ะ
เก็บผักเม็ก
เก็บผักเม็ก
ตัวนี้ดอกสีชมพูงามขนาดเลยวะ
นี่ผักเม็ก เม็กนำดงเด้อพี่น้องเอ้ย นำป่าเด้อนี่ บ้านเฮาหากินยากเด้อ กรุงเทพฯ นี่
เขาต้องปลูก
แม่น อันนี้ผักเม็กป่า
มีแต่ต้นผักเม็กเลยพี่น้อง
มันบ่เข้าป่าก็บ่ได้กินเลย
นี่ก็ต้นผักเม็ก ยอดมันแดงยังครึ่งอยู่นะ
เนี่ยมันหอม หอมแบบ หอมแบบ
หอมตัวผักเม็กมันก็หอมตัว กินกับลาบไก่ลาบหยัง
เก็บผักเม็ก แต่เก็บน้อยๆ ของข่อยนี่เต็มกะต่า ไปบอกไอ้นี่เลยว่าสบายใจ ไอ้นี่ว่าต้องเข้ามาดอก เขามีแบบนี้
สีงามอีหลีพี่น้อง นี่เฮ้ย มาเก็บเอาโพดนี่นะนี่ โอ้ย สีไง
ต้นยางงามเลย
ในต้นนี้ก็สิเต็มตาพุ่นตั๊ว
มันเป็นสีชมพูแหม
เอาเลย ฝาดๆ แล้วมันแซ่บ
คันสีชมพูสิออกฝาด คันสีขาวมันจะออกส้มเนาะ
กินมึงวะ
มันหอมดี ลองชิมเบิ่ง
ชิมโลด เขากินดิบกันทั้งนั้นน่ะ แบบหอมหินเลยนะ
ออกฝาดๆ หน่อยนึง
เอามีดปาดเอาแฮงเร็ว จับปาด จับปาด
มันสิบ่แตกยอด อันนี้ป้า ย่างไปพุ่น ให้กินสีขาวเบิ่ง อะไรอ่ะ มา นั่นกันสีมันออกส้มๆ อันนี้มันออกฝาดๆ นะ
พุ่นเฮ้ย ต้นพุ่น โอ้ย แดงยังครึ่งเลย ต้นนาป้าป้อมนะ นาป้อมนะ ไปเอาต้นนำนานะป้อมต้นเดียวนี่เมือบ้านโลด โอ้ จุ่มนี่ หวายจุ่มนี่ไหม เอา เอาโพ่นเดียวนี่พอเลย
เขาพ้อแต่โพนเห็ดปวกป่า เฮาพ้อแต่โพนเห็ดขมิ้น
หากินบ้านอีหลีแต่หากินยาก
เขาโบราณ
เอ้ย เบิ่งดอกมันพี่น้อง บ่เข้าป่าบ่ได้กินเลยเนาะ เอามีดไปให้ ดิดดิดโลด
เด็ดเอา มันสิได้เกิดง่าย
อยู่บ้านนะ
มันสิได้บ่เป็น
แต่ว่านาสิไปปลูกไว้อยู่ จักต้น มีแล้วต้นบักผักติ้ว ส้มโมง ส้มโมงกินเบิดคุ้มอยู่หั่น
โอ้ ปลูกต้นเดียวกินหมดคุ้มแล้ว เอาให้เต็มกะต่าเลย
บ่เต็มกะต่าบ่ได้
บ่
ต่านี่มันใหญ่แท้ๆ เด้นี่
นั่นละ
เห็ดก็บ่ขึ้นมาตูน
เห็ดบ่ขึ้น เพิ่นไปเห็นผักเม็กนะป้อม ป๊าด เก็บไหนคือได้เร็วแท้ บ่ฮู้ว่าเห็ดเพิ่นอยู่ข้างใต้นั่น
ตั้งแต่เห็ดก็ขึ้นกะต่า โอ้ย งามโพโลนะ ออนซอนเด้ เต็มแล้วบ่
เต็มแล้ว
นะ ผักมันพูด เต็มแล้วบาดนี้
เต็มแล้ว ออกจากป่าได้ <laughs> ฉันเห็นเก็บอีก
พูดอีกยอดแดงๆ พูดอีกคนหนึ่ง เต็มแล้วพี่น้อง
ต้นละเป็นหมื่นพุ่น ไปเก็บขาย ปรุงเรื่อยๆ
โอ้ย หอมแฮงอีหลีเลย
อันนี้กำลังยอด สงสัยกำลังยอดเลยอันเถาะ
สิไปหา
กำลังงามที่
กำลังยอด
ไปหาลาบไปกิน หาตำหุ่งจักครก ตำลาวจักครกหนึ่ง ตำลาวเลย
แกงเห็ด ตำบักหุ่ง
ยอดอ่อนแฮงตัวนี้
งามแฮง
โอ้ย อ่อนจนแหม
หอมห่วยๆ
หอมอีหลีเลย หอมห่วยๆ เลย เยอะอยู่
มาพี่น้องมา มาเก็บผักเม็กนำกันมา มา
ยอดมันอ่อนแฮง แสดงว่ามีคนมา
ผักเม็ก
แน่แหละเนาะ
ผักเม็กป่าพี่น้อง
เกิดใหม่
ตัวนี้อยู่ข้างนอกเด้
ป่าบ่ป่าพี่น้องก็เบิ่งเอา
โอ้ย หอมแฮง
เข้าไปในป่านี่ได้ยินแต่เสียงนกพี่น้อง
หอมแฮงค่ะ หอมแฮง
ตัวนี้คือสิแซ่บ
เนาะ นึกว่าซั่นแหละ
คือสิสุก
มันอ่อนแหม
ผู้ใดเนาะไปทางพุ้นกาของกกอก
เออ อันนี้คนมันฮ้องใส่หลบตัว แม่พญาเสือดำมากิน
จังว่าสงสัย
แม่นคนในอันหม่องขายเฮาพี่บินเนาะพี่กา
บ่
แสดงว่าเราย่างกลับมา แม่นยายวิบ่
มันย่างอ้อม โอ้ย หอมแฮงอ่ะ
มันแซ่บตัว
ถึง
อ่อน มันอ่อนแฮง โอ้ย มันมีแต่ยอดอ่อนๆ
พอ ไป มันยอดใบเดียวนี่มัน
มันอ่อนไหม ลูดกิน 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 โอ้ย ฟังตำลาวกินดีๆ เลย
ไปเพิ่นหิวข้าว
นี่
ป๊าด ต้นนี้นะ มาเบิ่งเอา
หวานเนาะ
มีแต่ยอดอ่อนๆ เลย
น้องหมดเป็น
ก็ออกดอกบอก ใบบอกให้พี่สบายใจได้ นี่บ่ต้องเข้ามาดอกหล่ะ
ได้แต่ข่อยผู้เดียว เฮ็ดก็ได้
ย่างจนอ้อมหมดแล้วบ่มีดอกนี่
ยายสะอิงหนึ่ง ถ้าก็อยู่สองจอม ว่าแต่ว่าเราไปเก็บมาได้ ป๊าบโลด
เดี๋ยวเด้อ
ทางยาวขามเห็ด
ข้ามน้ำข้ามท่งข้ามท่าไปเก็บเห็ด เฮ้ย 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 เฮ้ย
บัดสิสุดท้าย
ป้า
มาได้บ่นั่น
ได้ เราบ่เอาไม้
อ๋อ เดี๋ยวไป
เราส่งตัวได้
นี่นะ
โอ้ย คันส่งตัวบ่ได้ข้อยกะตาม
อาบน้ำพอดีนะ เมื่อเราปวดเยี่ยวบ่
จัก